มันแซงมาแล้วรอบหนึ่งมันแซงมาแปด
ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมครับ พามาชมตะกร้อเดี่ยวครับ มอสสกลนครครับเสื้อขาวฟ้าฝั่งโน้นถอดเสื้อครับน้องแมนสวนหลวงครับ
พี่พี่ถ่ายไปถ่ายมาพี่เสือบอกนี่
ฮะ
เสือบอกนี่ก็มาเสือบอก
ใช่
มันไปได้ใจเสือกินเสือกินไปได้ใจ
มาครับมอส
อ๋อพี่ยืน
ลากเข้าไปครับ
พี่มองพี่มองว่าตัวยกมันมาบีบเข้ามา
ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเขียว นะครับแต้มแรกเป็นน้องแมนสวนหลวงครับ ฟิตหรือเปล่าครับโมมอสสกลครับ
เชื่อได้ก็จริงแต่ว่า
โอ้โหจับตะหลุดเลยครับบาสหนูผี ผู้กองบาส
หูอื้อมาเลย
ผู้กองบาส
ไม่ใช่ไม่เชื่อนะพี่เชื่อ
แต่มันมันพูดพร้อมกันเนอะมันมันหลายคน
เชื่อไอเรานะเชื่ออยู่แล้วแต่ว่า ให้เราคิดมั่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี้ลูกนี้ก็บอก
หนึ่งต่อศูนย์ครับ ลูกเสิร์ฟออกครับ
กูยังสู้มึงไม่ได้เลยเรื่องของสู้มึงได้ไหม
บาส
สามสอง
บาสบาส บาส บาส
ก็นั่นนะไปสองมีสาม เออการพนันอะใครรู้เยอะเสียเยอะจับด้วยตัวเองพอ
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาทำเสียเองครับ สดหรือเปล่าครับมอสสกล
ที่ว่าเราเสีย เราไม่เขาไม่ทำอะไร
สองต่อศูนย์ครับ ออกหลังครับเปลี่ยนทรงครับ
เราทำเสีย
มึงไม่ต้องสนใจใครไม่เล่นตามใจที่มึงคิดเลย
ตัวเราก็ติด
เพราะว่ามึงเก่งกว่ากูเกี่ยวนะ
ไม่ไม่ไม่
ศูนย์ต่อสองครับเปลี่ยนเสิร์ฟมอสบ้างครับ ไปซ้ายครับเอาครับแมนเสียครับลูก มาไหมครับแปรมาครับ
เล่นไปเลยเล่นแล้วแต่ใจมึงที่กูแพ้มาแล้วยอมมึง
จะต่อเสียงสองหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม
พี่ก้องเอาเพื่อนออกหน่อยดิ เพื่อนออกหน่อย
เฮ้ยลมเลยลมเลยเขาถ่ายทอดสดอยู่โอ้โหทำตัวเป็นพระเอกพระเอกรูปหล่อโอ้โห
แมนสู้สู้ครับ
ดูดิมือปืนพี่หลัง
ไม่มีข้อแม้นี่ ใครเนี่ยไม่มีข้อแม้เนี่ยทีมงานสวนหลวง อยากให้รู้ว่ากูจิ๊บแมนสู้ครับ ทีมงานสวนหลวงครับ
แล้วเขาเล่นถูกแล้วโอ๊คก็ ไอ้นี่มันขอเนี่ย
ผมมี ผมมีแบบ แม่สวนหลวงมาซุ่มครับครับ สองต่อหนึ่งครับ ไหลซ้ายมา เตะออกครับ
นักกีฬาขอหน่อยเดียวกรรมการมองไม่เห็นเส้นเลยเป็นไงน่ะเสื้อแดง
สามต่อหนึ่งครับเสิร์ฟดีครับโอ้โหยังอยู่ครับมอส ลากไป ล้นครับ เอาครับติดเกี่ยว โอ้โหลากล้นไปครับเอาครับแมน เป็นแต้มแมนสวนหลวงครับ สี่ต่อหนึ่งครับ หนึ่งต่อสี่ครับ มอสสกลหลอกเท้าซ้ายออก เอาแก้มาได้ครับ
ช้าช้าหมด
มอสช้า
เวลาตะกร้ออย่าตะโกนใส่ดิไอ้ไอ้บาสมึงเล่นตะกร้อเป็นตะกร้อเดียวอ่ะ
เออ
เวลาตะกร้ออยู่กลางอากาศแล้วไม่ต้องพูดปล่อยเขาดูเถอะ
เออ มันลั่นจริงอะ
พี่ไม่กดดันนะพี่ถ้าถ้าพี่เก่งกับผมนี่เลยหนูอ่อนกับมัน
อันไหนตัวเงินไหนตัวทองไหน
อาจจะบังกล้องครับ
อ่ะหลบหน้ากล้องหน่อยครับมวยน้อยครับ
หนูสอนเลยเนี่ย ไปไป
เอาให้หลบหน้ากล้องหน่อย
ไปเอาไม้เดียวมาหน่อย
เราเนี่ยตัวดีเลยอ่ะ
ตัวยิ่ง เดียวกันเลยดีกว่ามั้งเนี่ยตัวอ้วนน่ะอยู่ไหนน่ะอันเดียวกันเลยดีกว่า
ผมไม่ได้เก่งหรอกแต่มันเก่งกับผมผมบอกมันหน่อยได้
ไอ้หนูหนูไปเรื่อยๆจับได้ลูกแรก
ลูกช้าๆก่อน
ไอ้บาสมึงปล่อยมันเถอะนะโอ้โห
บอกมันนิ่งๆจับได้ปั๊บเนี่ยเน้นเลย
ไปกันหมดเลยเจ๊
มันสำคัญที่ลูก คุณยกให้เข้าข้างหน้าเน็ตให้ได้ อ่า
โอ้โหตักตักจับหน้าดูเลย มอสอย่ามาบังดิมอส ไอ้มอส เท่าไหร่แล้วน่ะ สี่ต่อสามครับแต้มเดียวทัน มา มอสสกุล มันเหมือนไม่มีแรงเลย <laughs> ขึ้นไปขึ้นไปทำทีเซตุ๊กตักตุ๊กตัก ผมมีแตงโมผมมีแตงโม
ไม่เย็นเหมือนกันนี่ก็เย็น
มันแรงฝามแรง สามต่อสี่ พี่อย่าว่า เออนี่แกกำลังตามตุน
อย่างนี้มึงบอกได้ตอนนี้
เฮ้ยอะไรครับพวกกันอย่างนั้นนะครับ
บอกผมอย่างเงี้ย
อย่าถือสาแอดมินนะครับ มันจับเยอะเลยไอ้บาสอ่ะ ไอ้บาสเงินเดือนมึงออกเหรอ
พี่บอกจัดไม่เยอะผม
บาสอย่าบัง สี่เท่า อือหือ สี่เท่ากัน ตัดขวาเบาๆครับเอาครับมอสดูเขียวหรือเปล่าเต็มรอบครับ เป็นทรง
ถ้าเกิดไม่ได้แดก ผมลองพี่พี่ตู่ไหม
บอกน้องมัน จับได้ลูกสองลูกแรกได้ลูกสองเน้นเลย
สีเท่ากันนะครับอ่าครับ หมอตัดขวาครับดีครับหลงครับดู บอกพี่มอสนั่งกินนะ
เสิร์ฟแดกกูว่าท่านี้แหละมึงอ่ะ
มอสขีดหมูใช่ไหม
แต่พูดตรงๆนะถ้าเสิร์ฟหลังเท้ากูไม่กลัวมึงนะ
ปล่อยน้องมันเล่นเลย
โค้ชมอสโค้ชมอส
กูได้
โค้ชมอสน้องเขาน้องเขาบอกมานั่งกินน้ำเย็นๆก่อน
เล่นเอาตังค์
ไอ้เฟรมเฟรม
อ๋อเฟรม
ก็หนูไม่เล่นหนูรอจังหวะอยู่ก็เอาเดี๋ยวมึงก็จับให้ใครด้วย
ห้าต่อสี่ครับ ไล่ซ้ายไปครับดูครับแมน ดูมาได้ครับขึ้นเตะแล้วครับ โอ้โหปัดไม่อยู่
มันเตะได้มึงก็เตะได้มึงกลัวหรอก
เออ
ไม่เป็นไร ลูกลูกสองจับได้หนูเน้นเลยนะ
แอด <laughs> เดี๋ยวนะ
ใจเย็นๆ ลูกแรกจับได้ลูกสองเน้นเลย
มงคลธรรม เดี๋ยวนะแอด ผมเห็นพี่มอสตั้งผมเด็กอยากกินแกมาก <laughs> สวัสดีโปรเมครับผม สี่ต่อห้าครับดูครับแมนสวนหลวง ตัดขวาเบาๆครับลูกเสิร์ฟเอาครับลั่นไปอ๋อครับลากขึ้นเตะหรือเปล่าครับเขียว เขียวทิศทางครับ เสิร์ฟดีนะครับ
เป็นไรใจเย็น
เยี่ยลูกนี้มันเสิร์ฟดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับได้ลูกแรกลูกสองเราก็เน้นใส่เลย
มอสอย่าลืมใช้ลูกเสิร์ฟที่เราถนัดก่อน
ห้าเท่ากันครับ ไล่ซ้ายมา ครับมอส ไหลเข้าไปเขียวครับ
ลูกมันลูกแข็งแรงนะ
บอกแกหน่อยว่าท็อปสแกงามอยากแลกข้ามหัว
ล้าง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 
นักกีฬา
ล้างล้างล้าง
ครับผม หาเท่ากันครับดูครับมอส
หน้าบัณฑิตกูอ่ะกูมีอะไรพี่บัณฑิต
ตัดขวาเนี่ยครับลูกเสิร์ฟที่ถนัดครับ แอดมินเคยยกให้
เออแล้วไอ้
ให้มอสอยู่ครับ เคยคู่กันอยู่เล่นคู่กันอยู่ครับ ลูกเสิร์ฟดีมากครับ ถ้าเล่นด้วยความมั่นใจนะครับ
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย มึงลองไอ้วอลไปหาพี่บัณฑิตที่บอกรับรับวอลกูหน่อยไอ้รับโทรศัพท์กูหน่อย
หกต่อห้าครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ
เผื่อเขามีเรื่องอะไร
ไม่เต็มแปร มีหัวครับ เปลี่ยนทรงครับทางนู้นเล่นง่ายครับ สวัสดีคุณเจเล่ไร้บ้านแฉ่งครับผม
สาธุ
ห้าต่อหก แหมสวนหลวงครับ อ๋อครับพี่ เปลี่ยนทรงครับ
ขาอ้วน ขยับออกหน่อยนะจะบังกล้องนะ
มาไม่ได้เตะใครเลยแม่งบอก
หกต่อห้าครับ
ไอเดียวกับไอ้นี่หลังเท้าก็ไม่เอา
หยอดซ้ายครับตัดด้วยหลังเท้าโอ้ เอ้าเก็บไม่ได้ครับ เปลี่ยนส่งครับ ห้าต่อหก มาครับหยอดซ้ายเอาครับมอส ชุดขึ้นไป ขึ้นเตะครับ หกต่อห้าครับ ไปขวาครับเอาครับกระชอกแต่ครับ มอสใจไม่เย็นแล้วครับ มอสประกบมอสอยู่ครับตอนนี้ เจ็ดต่อห้าครับ ไปขวาอีกครับ นิดเดียวครับ ไม่ติดเส้นครับ สวัสดีน้องตี นอนได้นะน้องตีเอ้ย
เสิร์ฟไม่ได้
ห้าต่อเจ็ดไล่ขวามาอุ้ยมอส อือหือครับลั่นไป โอ้โหครับ
แล้วพี่เสิร์ฟไม่ได้
ถือว่าเสิร์ฟกวนดีครับ
เตะเตะไหมเนี่ยพี่ เดี๋ยว เตะใช่ไหม
ไอ้สองรองสามร้อยบาทไทย
หกต่อเจ็ดครับน้องแมนเสิร์ฟครับ รอลูกหนักเข้า แรกครับ
มอสมอสมอสเปลี่ยนฝั่งมั้ยเนี่ย
อาทิตย์หน้าจะเข้าไปโอ้มาเลยน้อง
มอสมอสแทงเส้นริมเส้นไปเลยน่ะ
มาเที่ยวหน่อย
แทงริมเส้น แทงเส้นเลยน่ะ
พี่แกมาซ้อมทุกวัน
แทงไปริมเส้นเลย
ไม่เลยครับ ขาดซ้อมเยอะครับมอส เตะบิดครับตรงนี้ เริ่มมีไฟแล้วแมน มีไฟกับมีตังเหมือนกันไหม <laughs> ถ้ามีตังก็เดินสายได้แล้ว
แพ้น้อง
พี่โอ๊ตไปเสิร์ฟให้มันไปผมจะเตะให้มา พี่โอ๊ตไปเสิร์ฟให้มันเนี่ย
มันก็เสิร์ฟดีเหมือนกัน
ไม่ใช่
เฮ้ยสารวัตรหลบหน่อย
หนูยอมลูกเสิร์ฟมันเฉย
เฮ้ยสารวัตรหลบหน่อย
ไม่ได้
<laughs> โอ้เอาครับโอ้โหครับเป็นแต้มครับ
มอสมอสลิมใจในมือถือดิ
มอสกี่หมูก็อยู่ไม่ติดครับเดินเป็นไอ อะไรนะ
ไม่ได้ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น
หนูติดจันเลย
ถ้าพี่แปลหนูพี่แปลหนูให้แปลสามทีเลยผมขอโดนหัวได้ทีหนึ่งเต็มเลย
นี่ไปทำงานอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีคิปเปอร์
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าชุดแล้วก็ออกมาวันไหนไม่ได้แล้ว
ก็เรากับลาเอาเถอะวันไหนนะ
ลาไม่ได้
เก้าต่อหกครับห่างสามแต้ม
ไม่มี
มอสสกล ไล่ซ้ายไปครับดูครับแมน
ตายแล้ว
ขยับเข้ามาใกล้แล้วตีหัวครับติดเกี่ยว เตะครับโอ้โห นี่อยู่ที่เกมเสิร์ฟจริงๆครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวนะใครใครว่า มาสอนในมอสแหละเก่งๆผมขอเจอหน่อย
นี่อย่างเงี้ย ปล่อยเขาเลย
พี่มอสอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็ได้ เดี๋ยวผมก็ได้ กูเลยเบื่อผู้ชายคนนี้จริงเลยสองหนึ่ง
สิบต่อหก
ทุกวันนี้
ขวาลอยๆไปครับแมน
พี่ก้องไม่มีตังค์แล้วเหรอ อ่ะ
โอ้ยมองออกเองครับ
ทุกวันนี้พี่ก้องไม่มีตังค์แล้วเหรอให้เขาต่อสองหนึ่งอ่ะ พี่ก้อง พี่ก้อง
สู้
พี่ก้อง
คู่ต่อไปใครครับ
พี่ก้องกับแมนไปต่อให้สองหนึ่ง
คู่ต่อไปเป็นยูนหรือเปล่ายูนกับธงหรือเปล่า
ธง
ได้ได้ได้
ธงกลับแล้วเหรอ
ได้พี่ก้อง พี่ก้องเสิร์ฟคนเดียวนะ
ไหนอ่ะ
ธงกลับแล้ว
ยูน สิบเอ็ดต่อหกครับแต้มเดียวกัน เออ ขวาลอยๆไป หัวเอาครับเกี่ยวได้มอสสกลลากเข้าไป
เก็บไปเอาตังค์เลยหนู
แบบนี้แหละแอดคนหนี
เอาตังค์อย่างเดียว
<laughs> น้องแปลเบียร์กัน เอาครับเป็นตามคาดครับมอสสกลครับเอาชนะน้องแมนสวนหลวงไปก็ไม่เคยเห็นน้องแมนเดี่ยวเหมือนกันนะครับ ส่วนมากมาจะมาเล่นตำแหน่งตัวยกนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับ ต้นเกมนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ไงธงธงอ่ะครับเป็นยูนกับธงนะครับคู่ต่อไปนะครับเอาละตัดคลิปก่อนครับผม
ไอ้หนูสุดยอดเลย